เอาเอาแบบ ผมหายไป
เนี่ยปีสองอ่ะมันไปเอาที่นู่นมันไปได้ตังเหรียญ
ปล่อยลูกน้องมาทำไมมา
ตอนประมาณตีสี่กว่า
อ๋อ คือแก๊งเด็กพวกนี้จะมาบ่อยไหม
ๆมาบ่อยมากกลางค่ำกลางคืนนี่เหมือนจะไม่หลับไม่นอนค่ะ
โอ้
ประมาณตีสี่กว่ารอบที่แล้วก็มาเอาพัดลม
อืม
มันตำรวจก็เคยจับไปแล้วนะแต่ก็เหมือนปล่อยออกมา
อืมทำอะไรไม่ได้นะ
แล้วก็ไปสี่แยกไฟแดงก็ไปหาเคาะรถเขาขอเงินขอตังค์ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ต้องหวาดระแวงกันน่ะ
อืม
ขโมยนิดขโมยหน่อยอะไรขวางหน้าขวางตาไม่ได้เอาหมด ฝากบอกเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อืม
เดินวนเวียนทั้งตลาดมีอะไรที่มันเอาไปขายได้มันก็เอาไปอย่างเงี้ยครับ
เหตุเกิดตั้งแต่วันไหนครับ
เกิดเมื่อคืนครับตีสอง ตีสองกว่า มา เอาของไป
คือได้อะไรไปบ้าง
ก็จะมีพวกของใช้แล้วก็เป็นเศษเหรียญนะครับประมาณแปดเก้าสิบบาท ก็พวกรถของเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเครื่องคิดเลขมีอะไรเล็กๆน้อยๆอะครับ
อืม
แต่ก็มาบ่อยช่วงนี้มาบ่อย
มากันกี่คนเนี่ย
สองคนครับ ตีสองตีสามก็จะมาแล้ว แต่แต่เราก็หลับแล้วเราไม่ได้ยิน ครับตีสองตีสามพอตื่นเช้ามาดูของแล้วมันผิดปกติ นะครับเราก็ดูกล้องวงจรปิดก็